สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่แอปสร้างรายได้นะครับ ก็หาเงินได้ฟรีๆนะจากแอป ก็เป็นแอป Milieu นะครับ ก็ แอปทำแบบสอบถามมันก็มีให้ทุกวันนะครับ แต่ว่าช่วงหนึ่งมันก็ขาดไป 3-4 วันค่อยมาช่วงหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาทุกวันเป็นปกติแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เนี่ยทำแบบสอบถามตอนนี้ 22:57 น.นะครับ พอดีออกไปข้างนอกมาก็เพิ่งกลับมานะ ก็รีบกลับมากลัวเคอร์ฟิวครับ ในส่วนของ ทำแอปแบบสอบถามก็มีสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ นี่ผมก็ได้ 2 วันที่แล้วเนี่ย ก็ได้วันละ 259 นะครับให้250 คะแนนอยู่นะ ก็ได้วันละ 5 บาทนะครับ ถ้าเป็น 50 คะแนนเนี่ยก็เฉลี่ย 1 บาทนะครับ 50 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ นี่ก็ทำไปเรื่อยนะครับ นี่ผมก็ถอนไปรอบนึงแล้วนะ ก็ 15,000 คะแนนนะครับ ก็ได้เป็นเงิน 300 บาทเข้า True Wallet นะครับ ในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็สามารถนี่แนะนำได้ แล้วก็สามารถ Copy หรือส่งต่ออ้างอิงได้นะครับ คัดลอกรหัสอ้างอิงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆใส่รหัสของผมเนี่ย ก็จะได้คะแนน 500 คะแนนนะครับ ผมจะได้ก็คือเพื่อนๆต้องกรอกทำแบบสอบถามประมาณ7แบบสอบถามนะครับ ผมเพิ่งจะได้ 500 คะแนน ในส่วนของการกรอกคะแนนก็ กรอกตรงลงตรงนี้ครับ รหัสแบบสอบถามก็คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็วางนะครับ ก็จะได้คะแนนไป แล้วก็กดดำเนินการนะครับ ในส่วนของการทำแบบสอบถามนะ ก็แล้วก็คลิกเข้าสีฟ้านี้เลยก็ได้นะครับในส่วนของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ย คลิกเข้าไปปุ๊บ 1 ครั้งนะครับ จิ้มไป นี่มันก็จะมีระดับแรกๆเนี่ยก็จะได้เป็นระดับบอลก่อนนะครับ คือเราต้องทำแต้มให้ได้ 10,000 แต้มนะครับ มันจะขึ้นเป็น silver เอง ถ้าเราคะแนนครบ 15,000 คะแนนเราไปแลกในส่วนตัวนี้ก็จะไม่ลดนะ มันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมอีก 17,111 คะแนนนะครับ ก็จะเลื่อนเป็นระดับโกก็เพิ่มคะแนนเพิ่มอีก 20% ครับ ตอนนี้เพิ่มคะแนนมา 10% นะ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ นี่มันทั้งหมดก็เป็นโกนะ ถ้ารวมทั้งหมดก็ 35,000 คะแนนนะครับ อันนี้ผมทำมา เกือบ 20,000 นะ ใช่ไหมประมาณ 17,889 คะแนนนะครับเดี๋ยวไปกดทำแบบสอบถามเลยดีกว่า ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะ แล้วก็ตั้งใจอ่านนิดนึงนะครับ มันจะมีคำถามที่ บางที เขาจะเช็คว่าเราเนี่ย ตั้งใจอ่านแบบสอบถามไหมบางทีมันก็เราคลิกไปมั่วตามที่เขาไม่ได้บอกเนี่ย เขาก็จะหยุดตรงนั้นเลย แล้วก็ได้คะแนนแค่นั้นนะครับ บางทีมันคะแนนชุดหนึ่งอ่ะ 277 คะแนนเนี้ย คือเราอ่านไปปุ๊บแล้วเขาเป็นตรวจสอบประมาณ คำถามหนึ่งอะเราตอบผิดไปปุ๊บเขาก็จะหยุดแล้วก็คะแนนก็จะอยู่ที่สมมติเราได้100คะแนนเราก็จะได้แค่100คะแนนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ มันเหมือนกับ คำถามเช็คว่าเราอ่านจริงๆไหมบางทีเรากดมั่วๆไปเฉยๆนะครับ คุณเห็นด้วยอย่างไรกับข้อความต่อไปนี้ เช่นชอบฉันชอบอยู่บ้านเนี่ยอันนี้ก็โอเคก็เห็นด้วยนะครับ อันนี้คำถามเกี่ยวกับเห็นด้วยนะครับ ก็คือทัศนคตินะ ฉันว่า ก็เห็นด้วยนะครับ ผมก็จะคร่าวๆแล้วกันนะฉันมักจะทำงานออกมาได้ดีนะครับ เมื่อควรทำงานกลุ่มหรือทำงานร่วมกับคนอื่นเห็นด้วยนะครับ ฉันชอบแก้ปัญหามากกว่าแก้นิสัยคน ก็โอเคเห็นด้วย ฉันชอบทำข้อสอบที่มีการเขียนเรียงความอันนี้ ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ ฉันมักใช้เหตุผลและ ฉันใช้เหตุและผลในการคิดและการตัดสินใจกับเสมอก็เห็นด้วยนะ ตอนนี้ 64 คะแนนแล้วเป็นเงิน 1 บาทนะครับ ฉันมักจะพึ่งเก็บเงิน กระเป๋าของตัวเองมากกว่าหรือหยิบยืมจากคนอื่นเห็นด้วยนะ ฉันมักจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกครั้ง ที่เป็นไปได้ไม่เลี่ยงปัญหา แก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกครั้ง ที่เป็นไปได้ไม่เลี่ยงปัญหาก็โอเคเห็นด้วย โดยมากฉันยอมรับความเป็นไป ของสิ่งต่างๆ ก็อันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ แล้วก็มีการแก้ปัญหาได้นะครับ ผัดวันประกันพรุ่ง อันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับ เดี๋ยวมัน ค้างงานไปเรื่อย ฉันเบื่อการดิเห็นด้วยอย่างมากนะครับ ฉันชอบคุยมากกว่าฟังคนอื่นนะ อันนี้เห็นด้วยนะ บางทีเราคุยกันตามภาษาเพื่อนนะฮะ ฉันชอบใช้หัวคิดมากกว่า ใจคิด ก็ทั้งสองอย่างก็เห็นด้วยแล้วกัน ฉันอุทิศตัวให้กับงาน ก็เห็นด้วย ฉันเลือกข้อมูลแน่นๆมากกว่าทฤษฎี อันนี้ก็พอๆกันนะ แล้วก็พึ่งทฤษฎีด้วย แล้วก็ข้อมูลที่แม่นยำด้วยนะ ก็ไปคู่กันก็ เลือกเห็นด้วยดีกว่า นี่ครับ มันจะเป็นคำถาม ที่จะเช็คว่าเราตอบมั่วไหม อันนี้ก็แอป Milieu เขียนภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรเนี่ยก็ Milieu นะครับ ก็ตอบไปเนี่ย ยังไงมันก็จะหยุดตรงนั้นนะ คือมันเช็คนะครับคำถามเมื่อกี้ นอกนั้นก็สามารถตอบได้ปกตินะ อันนี้ผมอ่านผ่านๆแล้วก็ตอบนะครับ ชอบมองภาพรวมในมุมกว้าง ฉันอยากได้ความรักจากผู้คนนะ ก็เห็นด้วย การตะคอกใส่คนอื่นเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน ก็เห็นด้วยนะ ฉันก็ให้สิ่งต่างๆในนาทีสุดท้าย โอ้โห อันนี้ไม่เห็นด้วย ฉันรู้สึกกระตือรือ มากกว่าคนเชื่อ อ่ะ 213 คะแนนละ ช่องทางบริการในธนาคารที่ควรใช้ มีตู้ ATM แล้วก็ Mobile Banking นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะ อันนี้อะไร Internet Banking หรือการใช้งานผ่านเว็บของธนาคาร ก็ทั้ง2อันนะ ก็กดไป ก็เรียบร้อยนะครับ น่าจะไม่ไปนะ เก็บความลับเก่งได้แค่บางเรื่องนะครับ คุณเคยหลับในห้องเรียน โอ้โห ปกติมากอะ หากคนที่คุณรัก ทำร้ายร่างกายคุณ คุณจะให้อภัยเขาไหม ก็ต้องดูเหตุผลนะ แต่ว่าถ้าทำร้าย รุนแรงก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ ปกตินะ ตอนผมมีแฟนก็ชอบ เราก็ยืนให้เขาเตะให้เขาอะไรนะ แต่ว่าก็มันไม่รุนแรงอะไรขนาดเหมือนแกล้งๆกันมากกว่านะ อันนี้ไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า แต่ถ้าผู้ชายทำรังแกผู้หญิงนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทำร้ายผู้หญิงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ได้250นะครับ เมื่อกี้มันยัง 217 ก็คือมันบวกอีก 10% ไง เป็น 250 นะ ก็ได้มา3วันละ คือช่วงนี้ทำวันละ5บาทนะครับ ก็เฉลี่ยไปเรื่อยอ่ะ คือทำแบบชิวๆไปนะครับ คือหลังเที่ยงคืนมันก็รีมาให้ละ แล้วก็แค่มา refresh ตรงนี้นะครับเนี่ย กดรีเลื่อนขึ้นเนี่ย หลังเที่ยงคืนมันก็จะมานะ ก็สะสมคะแนนไปเรื่อยนะครับ อันนี้ผมได้ประมาณเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย 50 50 บาท 60 บาทนะ ประมาณ 60 บาทแล้วนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยนะครับ ใครที่สนใจก็ สามารถทำแบบสอบถามนี้ได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็โค้ดไว้ข้างล่างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ